สวัสดีครับ อ้ายเก่งจัดให้นะครับ ก็ช่วงเนี้ยเขาสั่งห้ามเผาเลยนะครับ มันหน้าแล้งมันแห้ง แล้วก็เผากันขึ้นมาแล้วมันก็เหม็น ซึ่งบ่อขยะตรงนภาธานีเนี่ยมันไม่ใช่บ่อขยะนะครับ แต่ไม่รู้ว่าใครอะผมผมก็ไม่รู้นะ ตอนนี้กำลังหาอยู่ ว่าเอาขยะมาทิ้งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นที่ส่วนบุคคลมีเจ้าของนะครับ แต่เจ้าของเขาไม่ได้มาดูแล คงจะอยู่ที่อื่นนะเขาคงซื้อทิ้งไว้ ซึ่งตรงนี้ไปอีกประมาณสองร้อยเมตร หรือว่าร้อยเมตรนี่แหละก็จะเจอชุมชน ข้างหลังนี่ก็ชุมชน เป็นชุมชนแล้วก็เขาชุมชนแถวนี้เขาจะไม่มาเผาที่นี่หรอกผมว่ามันน่าจะเป็นคนที่อื่นที่เอาขยะมาทิ้งแล้วก็เผา ช่วงก่อนเนี่ยผมมาดูมันมีขยะอยู่เต็มนี่เลย แล้วเมื่อวานน่ะ มีคนแจ้งเข้ามาบอกว่ามีการเผาเกิดขึ้นน่ะผมมาดูแล้วโอ้โหเหม็นสุดๆเลยตอนนี้ ลืมเอาหน้ากากมาอีกต่างหากขอรณรงค์ห้ามเผาแล้วก็เดี๋ยวผมจะหาน้ำมาดับ แล้วก็จะติดต่อเทศบาลขอทำป้ายมาติดตั้งนะครับ เดี๋ยวต้องประสานงานหลายๆฝ่าย ทิ้งก็ผิดแล้วครับ แค่เอาขยะมาทิ้งในที่คนอื่นก็ผิดแล้ว และนี่มาจุดไฟเผาอีก แล้วมันไม่ดับง่ายๆเลยเนี่ยนะยังมีควันอยู่เต็มนี่เลย ถ้ามันลามไปที่อื่นอีกนะตรงนี้เป็นต้นหญ้าใบไม้แห้งหมดเลยนะเนี่ย ไม่ควรทำแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปหาน้ำมาลดก่อน มันเป็นเรื่องแล้วอย่างเงี้ย